มอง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  ไว้ ว้า
เอาเอิญ เอ้ยดูก่อนดิ
โอ้ยเออได้เตะไปไหน
มันจะรีบไปไหนเนี่ย
หน่อยเน้นหน่อยเน้นหน่อย เสียงด้วยเสียงมา ชนะกันชนะกัน
ว้ายโอ้ยนึกว่าจะยิงไม่เข้า
เออ
กัน นั่นน่ะทำเล่นน่ะเห็นไหมล่ะ
ลุ้นแทบแย่นึกว่าแต่จะยิงไม่เข้า
อย่าทำเล่นเด้อวันนี้น่ะ
นึกว่าแต่จะออกข้างไปแล้ว
อ่ะลุยต่อลุยต่อ สั่งงานหน่อยสั่งงานหน่อย เจ็ดเล่นหลาย
เฮียตาอย่าวิ่งหนีอย่าวิ่งหนีเข้าเข้า
เรียกเรียก จ่ายแล้วเคลื่อนจ่ายแล้วเคลื่อนแน่นนะครับคิดเร็วทำเร็ว
ว้ายเยี่ยมมาก
เด่น ออกกว้างแล้วขยับกลับเข้ามาแคบทำไม
เฮียตาอย่าถอยหนีนะลูกเข้าให้เพื่อนก่อน
ใช่ว่าอยากจะเลี้ยงก็เลี้ยงติดเอาหน่อย มันใกล้ไปตัวนี้มันใกล้เกิน
ไปไทยได้เลย ว้าวว้าวว้าว
เล่นเล่นเล่น บอลแรกนะบอลแรกนะให้มันได้เปรียบหน่อยบอลแรก
ตรงนี้ไม่ค่อยลมเนาะตรงนู้นลมเยอะกว่า
ตรงนี้น่าจะมีต้นไม้มี
ใช่
พี่พี่ พี่พี่ หนูเล่นตำแหน่งไหน หน้าหนูเข้าไปกลางๆอีกหน่อยลูกหนูจะไป เล่น พยายามเข้าไปกลาง มันไม่ได้แล้วลูก ไปเร็ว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 เรียบร้อย เนต้าเร็วเร็ว ไว้เติ้ลเร็วเร็วเติ้ล
คิดเร็วคิดเร็ว
วาย
เกมเข้าบอลเราเซฟตัวหน่อยสิ หลุดแล้วเอาชนะกันดักยังไงดักยังไงใหญ่กว่า ใหญ่กว่า ไว้ไผ่เมื่อกี้หนูต้องเข้าเหลี่ยมบังเลยนะมันถึงจะหลุดเห็นไหมมันเปิดเหลี่ยมให้เขาแทรกเข้าได้ไง
วายเน็ต วาย
แน่นั่นแหละ เอ้ยไปแข่งทำไมไม่ยิงอย่างนี้บ้างวะเนี่ย ฮะ ยิงใส่แต่เสาใส่แต่คาน
แม่นผ่านแม่นผ่าน
เออ ไปแข่งเอาอย่างนี้หน่อยสิตายเร็ว
ได้ได้ บางบางเติ้ลเติ้ล ว้าย
<laughs> ไปลอยเอา
เอาหน่อยเอาหน่อยชนะการสมาธิสมาธิ หนึ่งหนึ่งหนึ่งไปเล่นหลังตัวสุดท้ายกลางตัวเดียวพอ เล่นหลังสามตัวเล่น โอ้ใจทั้งนั้นที่เขาดักที่เนี่ยนะ
พีพีขยับหาช่อง
เต็มที่จริงจังหน่อยกัน
เน็ตไล่เล็บ
นี่แหละบอลที่มันสูงขึ้นมันเป็นอย่างนี้
เน็ตช้าไปเน็ตต้องวิ่งเร็ว speed เน็ต
โอ้
ก็แข่งมันเป็นนั่นนี่เลย
เนมผู้เดียวนะจบเลยนะ
แข่งเอื่อยเอื่อยอยู่น้ำเกม แต่เรามันซ้อมมันคล่องแห้งเกม
อยากเห็นตอนแข่งนะครับแบบตอน ตอนแข่งอยากเห็นแบบนี้นะ
<laughs>
โอ้ย
และสอบมันเก่งแห้งไอ้เกมยอมเลย
จวดในตอนสอบก็จวดเนี่ย
มีหลัง
เร็ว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 
คือเขาเห็นหาตอนแรกมันก็เลยมันก็เลยเร็ว
เอาเนตตาไม่แม่นเลย ตามตามเน็ต
ลังเล่บอกแล้วมันจะแข่งมันแยงบอกร้านเป็นไงเราเป็นคนก่อน
ไหว
ไว้
หัก
ไว้
เอาเล่นไข่
ไว้
เอาสีแดงทุ่มลูกมา อย่างนี้จ้ะ วนตัวเติมตัวไป
เอิ้นเอิ้น
เอิ้นนนเอิ้นนนมอง
เพื่อให้คิดเร็วทำเร็วขึ้น
ดูตัวดูดูตัว
โอ้
ว้ายทุ่ม
ยทุ่มใส่พื้นเหรอทุ่มใส่ตัวใส่เท้าสิ
ทุ่มใส่เท้าพี่
เหมือนโยนของอะไรอะไรให้กันเนี่ยโอ้ เร็ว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 
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น เข้าคิดเลยเข้าคิดเลยเนต้าลองให้เพื่อน
เอาดิเรียกสิ มองมองคิดเร็วคิดเร็วเนี่ยช้าไป
เรียกว่าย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 
แยกแล้วขอเลยแยกแล้วขอเลยหนึ่งเล่นเนี่ยก็ได้นี่หนึ่ง
บ่มีขี้หมาบ่
มองให้ทั่วมองให้มองให้กว้างกว่านี้เอ้ยตายแล้ว ดูไหม นี่จะคือตอนแรกตอนไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ พอดูมันนานไม่ได้เลยมอง บอดมาก กิริยาอะไรหลายๆอย่าง แต่วงดีกว่าเยอะอยู่
พีพีหาช่องว่างลูกอย่าให้ถ่ายไปเรื่อยๆ
เอาเอาคนเดียว
มองมอง
ไหวเออถึงก่อนดิ
เบาไปลูกเบาไป
โอ้ยเติ้ลจะยืน
ไหว
เติ้ลยืนรอเว้ยเติ้ลเอ้ย
ยังไม่ถึงกูยังได้อยู่
ใบไผ่เนี่ยปฏิกิริยาไม่ดีลูกเนี้ยเต้นมันทำถูก
โอ้ยเนต้าเอาบอลลงไม่ได้เลยลูก
คนเดียว
เร็ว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 
โอ้ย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 
ได้ได้ที่บอล
ไหว ไหว
อ้าวเอิญเอาไปไหน
โอ้มาคืนเหรอครับเอามาคืนให้เหรอ
พิมพ์เลียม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 
อะไรเหรอเอิญรีบไปไหนน่าจะพลิกเล่นก่อนเมื่อกี้น่ะรีบไป
เข้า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  เข้าคนนึง
จ้า
ดีลูกดี
เบนเบนเบนนะบอลห่างเท้านะลูกไม่ใช่อย่างนั้นสวย
ขึ้นดิขึ้นดิ
ไป
นี่เริ่ม
สวย
แทง
สวย
ไม่พอองศาไม่พอ
เจอดักเจอดัก
เน็ตเน็ตเข้าชิดชิด
น้ำหนักไม่พอ
เออเยี่ยมีอย่างนั้นเลยลูก
ด
ไปไปลูกนี้มันต้องออกไปทางนู้นแล้วลูก
อืม มันจะรีบไปไหนลูกนั้นน่ะ
จ้องไว้จ้องไว้ลูก
ไม่ยืนห่างตัวเอวอยู่
มาชิดเขาทีหลัง
ยาก
หลังเขาหลังเขาหาเพื่อนเออนั่นแหละไว้นั่นแหละสวย
พลิกเร็วสิพี
เอาไว้ได้
เออไม่ได้ก็ดึงกลับมือ
บอลเร็วบอลเร็วลูก
แย่งไงได้ดิกับ
ดึงกว้างมาแน่
บอลเร็วบอลเร็ว
พี่เบนเทนน่ะ
ได้โอ้ย
บอลเร็ว
เอา
เข้าขวด
เฮ้ย
สวยสวย เก็บบอลไม่ได้ยังไงลูก
ไปไปฉีกไป อย่าอยู่นิ่งอย่าอยู่นิ่ง
เออดึงไว้หน่อยดิ
โอ้ย
ได้ ได้อยู่
มอง ไปดิเนต้ายืนกว้างเกินนะฮะ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจนลุย
ไอ้เตะขาเลยท่าน ตายแล้ว
เจนลุยแบบ เจมเจมมันไม่ได้พ้นระยะบล็อกนะเจม
ไปฉีกไปดิอย่ายืนเฉย
ดึงดึงเออดึงดึง
นู่น
ได้เร็วๆบล็อกบล็อกเอิ้น
ไปไป แล้วเพื่อนจะส่งได้ยังไงตรงกลางอยู่เนี่ย
โอ้ยโอ้ยขาลูกขาอย่างงัดกันอย่างงัดกัน
เอายาวไป
โอ้
ระวังระวัง
ระวังขางัดกันลูก
เจมเจม ล็อกให้ลึกหน่อยล็อกให้ลึกให้มันพ้นระยะบล็อกหน่อย นิ่งกว่านี้นิ่งกว่านี้
คุมไว้เติ้ลคุมไว้
ดีนี่ดี
เข้าเลยสิ
สวยตัวนี้
เข้า ท้ายเร็ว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 
ทันอยู่ทันอยู่
เอาให้อยู่ลูกเหยียบไว้ เป็นไรเนี่ยน่ะ เนี่ย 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 เช็คคนเช็คคน ได้
วัว
ได้สวย
เรียบร้อยเลย
ข้องแห้ง หน้าซอจะคิวแห้งยังร่อง
เติ้ลค่อยๆอยู่ดิเติ้ล
แกงมันยึกยักยักอยู่ผมตาย
แข็งแรงแข็งแรง
เขาเข่าเร็วตีคือเจ็บให้บาด
เดินตามไม่สุดเลยเติ้ล
ทำไมทำไมให้ได้ สวนคนละหมัดไป จ้องจ้องพร้อมจริงจังหน่อยเจม เร็วเร็วเร็วไม่ทำเล่นช้าไปเติ้ลช้าเขาเข้าชิดแล้วเขาระยะบล็อกแล้ว
ไว้ช้าแล้วเติ้ลช้า วายเน็ตเน็ตเข้าเร็ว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 
ได้อีกนะ
สวยลูกนี้สวยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอย่าเล่นเล่น
ได้ละรับเบียดเบียดเบียด
เป็นเทนไปเตะติดได้ยังไงลูกนี้น่ะ
ดี
ยิ่งมาดึงขาไว้ประกล้ายิ่งเต็มเท้าอย่ามันหลุด
เด็ก กองหลังนี่สิบสองไอ้ สองหมดเลยเหรอ
ไม่ครับ
ดี
ไปเติมเร็วเร็วเติม
มี
ตัว
พาไปพาไป
มีรองเท้า
ดีอ่ะ
รองเท้าส้มนะเป็นสาม
ไหว
ว้
โอ้ย
เอิ้น
าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม
เติ้นเติ้นมองละเอียดหน่อยเวต้า
เอาไหมเอาไหม
ยอดเกิด
ตอนเต้นได้หนูเติมช้าเกินไป
บอแม่ครับเป็นน้ำดินเป็นน้ำดิน
เนต้าเบียดไปเน็ต
บอกเกลือบอกเกลือเลย
เอาเร็ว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 
มอง
ทานทานนานได้ดี
ช้าไปช้าไปตัวนี้ไม่น่าปล่อยแล้วพักแล้วพัก
เอิ้น
ไหวพาไหม
แล้วแทงเอาเร็วเร็วเติม เวต้าขยับหน่อย
เอิ้น
ไว้เติ้ลยิงเลย
มองมอง
เรียบร้อยแล้วเอิ้นนะ
ยิงเลย ว้าย
โอ้ไปยิงจังหวะเขาเข้าชิดแล้วลูก
เอ้า
โอ้ย เป็นน้ำเกิด
ใคร
เอิ้นเป็นน้ำเกิด
บอก
ไม่ได้
ซื้อใหม่
เกิดใหม่ครับ
ไม่นะ
ไปซื้อใหม่ดีกว่า
คือแล้ว
เกิดยิงบ่คมเว้ยซื้อใหม่
ตายขนาดว่าหดน้ำนี่ คุณ หดเร็วด้วย
นี่จะเป็นลม
เนต้าเอ้ยดักดีๆหน่อยลูกเอ้ย เนต้าไปช่วยไปช่วยเอาไม่อยู่นั่นน่ะ
ตาย
โอ้ย
ตายโอ้ยเวลาแข่งก็บอกเป็นอยู่เอ้ย
มันมีนี่มันไม่มี
ก็แต่น่ะฟังนั่นเขาเก่งเลย แพ้แดดแพ้แดด
ได้เดียว
พอเพิ่นมาแพ้แดดเพิ่นถามเนี่ย เจมส์นะแพ้แดด
ทำไมกลางคืนเขาเขาเขาคิดราคาเท่าไหร่ครับ
เนต้าหมุนให้พ้นระยะเร็ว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 
เอาเริ่มมาแข่งตั้งแต่สี่โมงแรกไปนะ
speed speed หลังไม่มีเนต้าต้องเร็ว
ทำไม
ไม่ได้หรอก
โอเค
เอิ้น
ไม่ได้แพง
เยี่ยม
เอิ้นจับ
มากเลย
เยี่ยม
จับบอล
แพงนะ
เขาคิดเป็นชั่วโมงละเลยนะ
รู้ไหม
เนต้าลงช่วยหลังก่อนลูกหลัง
เรียบร้อย
โอ้ยตายแต่วง
นะ
ไม่ไม่ไม่
ลูกนี้ต้องออกเร็วหน่อยลูกออกมาชิดเขาหน่อยหนูยืนห่างประตู
หลังมันไม่มีหลังไม่มีคนเล่นครับ
หลังไม่มีคนเล่น
มันกว้าง
ไม่มีหลังคนเล่นหลังไม่มีคนเล่น
แล้วก็ซ้อม ซ้อมหลัง
ให้ครึ่งละสิบห้านาทีนะครับเอา
ตามไม่สุดเวลาตามอ่ะ ตายใครเตะใครเตะ
หลอดขาอีกตัว
ว้
เอา
โอ้ย
าย
หลอดได้ได้เร็วเออ
บล็อกบล็อกบล็อกเรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
นี่
โอ้ยล่มทาแล้วแต่มุกเอา
เอาเอาเอาโอ้ย
เออดินิดหน่อยหลายคนนะมันหลบก่อน
เนต้าเช็คเช็ค
ก่อนบอลจะมาหอด ไม่แข่งเขาเห็นเลย
นี่นั่นแหละเข้าซองหน่อย
ไม่ไม่เพื่อนว่างเพื่อนว่าง
ให้มันอยู่ให้มันอยู่ เออ
ไปเติ้ลเติ้ล
ไปเร็วเร็ว
เติมเติมใหม่เติมก็
ไปจ่ายแล้วขยับจ่ายแล้วขยับ
ว้าย
ทำไมรู้ไหม
ตาม
ตามตามระวังระวังระวัง
การเล่นการเล่นไป
เข้าเข้าดิเข้าดิ
ช่องช่องไหม โอ้ยตัวนี้สิลูกเบน
เออเยี่ยม
สวย อีก
ว้ายช้าช้าเติ้ล
โอ้
นี่ไม่ดันบอลเต็มคนที่
เติ้ลเร็วเร็วเติ้ลไม่มีหลังแล้วนั่น
เอาดู
เบิร์ดมันแน่นไม่ดันเนี่ยดึงแล้วก็ค่อยค่อยเซตใหม่ไม่ดันใส่คนสิเด็ดทีมโอ้ยคล่องคล่องไป
พวกมันนี่คือเป็นจังไดมันนี่
มันไม่มีหลัง ไม่มีตัววิ่งไล่กองหลัง
สบายเลยลูกหัวใจ ใจ ว่าไปแข่งแพ้แดด แพ้แดด เงาอยู่ลอยอยู่ ถามมาเป็นอย่างลูก
ความเร็วสิลดลงหาที่ประเทศ
ซ้อมมันเก่งแท้
เนต้าขึ้นหน้า
เบียดนี่
พอมันมาแพ้แดดไม่เคยออก
ขึ้นหน้าข้างหลังไม่มีใครนั่น
หาตัวดำๆม่วง
เนต้าเข้าดีนะเข้าดี
เยี่ยม
ไล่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 กิน
เออได้อยู่ลูกได้อยู่
เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไปไปไป
มาดิมาเชื่อมสิ
อืม
ช้าแล้วลูกช้าไปช้าก็ชี้ก็จ่ายยาก
เติ้ลเติ้ลเข้าดิเติ้ลข้างหลังว่าไม่เป็นนะเติ้ล
เยี่ยม เยี่ยม
นั่นแหละ
สวยโอ้ยโอ้ยผิดยิ่งหนุ่มชักเว้ยเดี๋ยวเน็ตมาเติมมาดิเอิญเอิญมีอีกหน่อยไปเลยเยี่ยมเออกินตัวได้เล่นเลยเนี่ยเติ้ลนี่ไง
สวยยิก
เอา โอ้ยลุก
ว้าย
ไปมอง
ปวดเท้ากันเหรอ
โอ้ยเกือบ อีกสองนาทีพักนะครับ
เจ็บหรือเปล่ามัน
เป็นไรเป็นอะไร
ขยับ ขัดขากันหรือเปล่า
เท้าพลิกเหรอเท้าแพงเหรอ
ไหวหรือเปล่า
เท้าแพง
ไม่ไหวออกมาก่อนไหม ไหวไหมนะไม่ไหวออกมาก่อนไหมนะ
ได้อยู่ได้อยู่ลูก
จ่ายแล้วขยับเนี่ยตัวนี้จ่ายแล้วขยับ กล้าเล่นหน่อยต้นกล้ากล้าเล่นหน่อยลูก
เนต้าเข้าเข้าเข้าตรงนี้
อุ้ยของของ อุ้ย
โอ้ย
เอาอีก
เห็นว่ามันมันขึ้นอ่ะ
มั่นใจมั่นใจ
โอ้ยเอาเอาเอาตามก็มั่นใจเอา
อ่าโอเคพักกินน้ำเดี๋ยวอีกครึ่งนึง
สร้างความมั่นใจ
สร้างความมั่นใจ
แม่ไม่ได้เอาน้ำมา